สวัสดีครับ เพื่อนมิตรสหายทุกท่าน ผม Visith Simseree วันนี้มหาวิทยาลัยพระธรรมคัมภีร์แห่งจักรวาล เราเสนอหัวข้อว่าเดินไปกับพระธรรมคัมภีร์ เพื่อเรียนรู้พระคำแห่งความจริงของพระเจ้านะครับ วันนี้เราจะเริ่มในปฐมกาล เราคราวที่แล้วนี้เราได้มาจบที่การทรงสร้างวันที่ 3 วันนี้เราจะอ่านต่อไปนะครับ ในนี้บอกว่าข้อ 14 นะครับ ปฐมกาลบทที่ 1 ข้อ 14 บอกว่าพระเจ้าตรัสว่าจงมีดวงสว่างบนฟ้าเพื่อแยกวันออกจากคืน ให้ดวงสว่างเป็นหมายกำหนดฤดูวันปี อันนี้ที่เรามีวันและปีเนี่ยก็มาจากตรงนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าและให้เป็นดวงสว่างบนฟ้า เพื่อส่องสว่างบนแผ่นดิน ก็เป็นดังนั้น พระเจ้าได้ทรงสร้างดวงสว่างขนาดใหญ่ไว้สองดวง ให้ดวงใหญ่ครองวัน ดวงเล็กครองคืน พระองค์ทรงสร้างดวงดาวต่างๆด้วย พระเจ้าทรงตั้งดวงสว่างเหล่านี้ไว้บนฟ้าให้ส่องสว่างบนแผ่นดิน ให้ครองวันและคืน และแยกความสว่างออกจากความมืด พระเจ้าทรงเห็นว่าดี มีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่ 4 นะครับ อย่าลืมนะครับ วันที่ 4 นั้นเรามีดวงอาทิตย์แล้วก็ดวงจันทร์นะครับ ดวงอาทิตย์ก็ส่องให้ในกลางวัน ดวงจันทร์ก็ส่องแสงกลางคืนนะครับ แล้วข้อ 20 บอกว่าพระเจ้าตรัสว่าน้ำจงอุดมด้วยฝูงสัตว์ที่มีชีวิต และนกบินไปมาข้ามฟ้าเหนือแผ่นดิน พระเจ้าทรงสร้างสัตว์ทะเลขนาดใหญ่ และสัตว์ที่มีชีวิตขนาดนานาชนิด ซึ่งแหวกว่ายอยู่ในน้ำเป็นฝูงๆตามชนิดของมัน และนกต่างๆตามชนิดของมัน พระเจ้าทรงเห็นว่าดี พระเจ้าจึงทรงอวยพระพรแก่สัตว์เหล่านั้นว่า จงมีลูกดกทวีมากขึ้น จนเต็มน้ำในทะเล และให้นกทวีมากขึ้นบนแผ่นดิน มีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่ห้า วันที่ห้านี้ พระเจ้าสร้างสัตว์น้ำ แล้วก็สร้างนกในอากาศนะครับ วันที่ห้านะครับ <coughs> แล้วทีนี้พระเจ้าตรัสว่าแผ่นดินจงเกิดสัตว์ที่มีชีวิตตามชนิดของมัน คือสัตว์ใช้งาน สัตว์เลื้อยคลาน และสัตว์ป่าตามชนิดของมัน ก็เป็นดังนั้น พระเจ้าทรงสร้างสัตว์ป่าตามชนิดของมัน สัตว์ใช้งานตามชนิดของมัน และสัตว์ต่างๆ ที่เลื้อยคลานบนแผ่นดินตามชนิดของมัน แล้วพระเจ้าทรงเห็นว่าดี แล้วพระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์ตามฉายาของเรา ให้ครอบครองฝูงปลาในทะเล ฝูงนกในอากาศ และฝูงสัตว์ให้ปกครองแผ่นดินทั่วไป และสัตว์ต่างๆที่เลื้อยคลานบนแผ่นดิน พระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ ตามพระฉายาของพระเจ้านั้น พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้น และได้ทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง พระเจ้าทรงอวยพระพรแก่มนุษย์ ตรัสแก่เขาว่า จงมีลูกดกทวีมากขึ้น จนเต็มแผ่นดิน จงมีอำนาจเหนือแผ่นดิน จงครอบครองฝูงปลาในทะเล และฝูงนกในอากาศ กับบรรดาสัตว์ที่เคลื่อนไหวบนแผ่นดิน พระเจ้าตรัสว่าดูเถิด เราให้พืชที่มีเมล็ดทั้งหมด ซึ่งมีอยู่ทั่วพื้นแผ่นดิน และต้นไม้ทุกชนิดที่มีเมล็ดในผลของมันแก่เจ้า เป็นอาหารของเจ้า ฝ่ายสัตว์ทั้งหลายบนแผ่นดิน นกทั้งปวงในอากาศ และบรรดาสัตว์เลื้อยคลานบนแผ่นดินทุกสิ่งทุกอย่างที่ลมปราณนั้น เราให้พืชเขียวสดทั้งปวงเป็นอาหารก็เป็นดังนั้น พระเจ้าทอดพระเนตรสิ่งทั้งปวงที่พระองค์ทรงสร้างไว้ ทรงเห็นว่าดีนัก มีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่6นะเป็นวันที่6อย่าลืมนะครับ พระเจ้าสร้างมนุษย์เนี่ยเป็นสุดท้ายนะครับ พระเจ้าสร้างพืชผักสร้างอะไรต่างๆ สร้างสัตว์ทุกชนิดก่อนที่จะสร้างมนุษย์ แล้วอันนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าพระเจ้าเนี่ยตรัสให้ทุกอย่างพร้อมเพรียงก่อนที่พระองค์จะสร้างมนุษย์ใช่ไหมครับผมอ่านและมีความประทับใจและซาบซึ้งในความรักของพระเจ้าการทรงสร้างอันนี้เหมือนกับที่มนุษย์เราที่กำลังจะมีลูกนะกำลังจะมีลูกในสมัยนี้เนี่ยเราสามารถที่จะอะไรไปตรวจอัลตราซาวด์ที่เด็กทารกยังอยู่ในท้องแม่เนี่ยก็สามารถที่จะรู้ว่าเป็นเด็กผู้ชายหรือเป็นเด็กผู้หญิงนะครับถ้าหากว่าเป็นเด็กผู้ชายเราก็ทันทีพ่อแม่เนี่ยผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็จะตระเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเด็กผู้ชายที่กำลังจะคลอดออกมานะครับคือตระเตรียมทุกอย่างก่อนที่เด็กจะคลอดออกมา อันนี้แหละครับคือเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับคือพระเจ้าเนี่ยสร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้พร้อมเพรียงเมื่อพระเจ้าสร้างมนุษย์แล้วพระเจ้าก็ให้มนุษย์เป็นผู้ที่ดูแลครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ <coughs> แล้วในนี้บอกว่าแล้วคือสร้างมนุษย์เสร็จแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่บอกว่าดีแต่พระเจ้าบอกว่าดีนักนะฮะที่บอกว่าดีนักนะก็หมายความว่าสำเร็จการทรงสร้างของพระองค์แล้วในนี้ให้สังเกตด้วยว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์เนี่ยบอกว่าให้สร้างแบบฉายาของพระองค์คือสร้างให้เหมือนกับพระเจ้านะครับพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นและได้ทรงสร้างให้เป็นชายและหญิงนะครับ คือก่อนอื่นเนี่ยพระเจ้าก็สร้างผู้ชายก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะอ่านต่อไปนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยก็ได้บอก เลยว่าบอกว่าพระเจ้าสร้างทั้งผู้ชายและผู้หญิง แล้วก็เราจะอ่านต่อไปบอกว่า ฟ้าและแผ่นดินและบริวารทั้งสิ้นที่มีอยู่ในนั้น พระเจ้าทรงสร้างสำเร็จดังนี้ และวันที่ 7 <coughs> เดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาข้อ 29 บอกว่าพระเจ้าตรัสว่าดูเถิดเราให้พืชที่มีเมล็ดทั้งหมดซึ่งมีอยู่ทั่วพื้นแผ่นดิน และต้นไม้ทุกชนิดที่มีเมล็ดในผลของมันแก่เจ้าเป็นอาหารของเจ้า อันนี้ตรงนี้แหละครับที่อาหารดั้งเดิมของมนุษย์น่ะคือพวกพืชผักนะครับ และพวกเมล็ดต่างๆของที่ได้รับมาจากพืชผัก แล้วก็ไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องว่าพระเจ้าเนี่ยให้สัตว์เนื้อสัตว์เนี่ยเป็นอาหารของมนุษย์ แต่ได้เอ่ยว่าพวกพืชผักเหล่านี้เนี่ยเป็นอาหารของมนุษย์ เพราะฉะนั้นเราก็ได้เรียนรู้ว่าอาหารดั้งเดิมที่พระเจ้าให้กับมนุษย์นั้นก็คือพวกพืชผักนะครับ ไม่ได้บอกว่าให้ทานเนื้อสัตว์นะครับ แล้วต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้ว่าเมื่อไหร่มนุษย์ได้เริ่มทานเนื้อสัตว์นะครับ ตั้งแต่เริ่มแรกมนุษย์ได้ทานพวกพืชผักนะครับ โอเคครับ แล้วทีนี้ในนี้บอกว่าพระเจ้าทรงสร้างสำเร็จดังนี้แหละวันที่ 7นะฮะวันที่ 7เนี่ยพระเจ้าก็เสร็จงานของพระองค์ที่ทรงกระทำมานั้น ในวันที่ 7 นั้นก็ทรงพักการงานทั้งสิ้นของพระองค์ที่ได้ทรงกระทำพระเจ้าจึงทรงอวยพระพรแก่วันที่ 7 วันที่ 7 นี้คือวันอะไรครับ วันที่ 7 นี้ถ้าหากว่าเราดูปฏิทินนะครับ ถ้าเรานับนะวันจันทร์นี้เป็นวันที่ 1นะครับ แล้วก็นับไปวันที่ 7 นี้ก็คือวันเสาร์นะครับ วันที่ 7 นี้ก็คือวันเสาร์ บอกว่าทรงตั้งวันที่ 7 ไว้เป็นวันบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เพราะในวันนั้นพระองค์ทรงหยุดพักจากการงานทั้งปวงที่พระองค์ทรงกระทำในการเนรมิตสร้าง อันนี้ตรงนี้สำคัญมากนะครับ วันที่ 7 นี้ พระเจ้าบอกว่าพระองค์นะทรงตั้งวันที่ 7 เป็นวันบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็อวยพรให้แก่วันที่ 7 แล้วก็เป็นวันที่พระองค์เองเนี่ยหยุดพักจากการงานทั้งปวงที่พระองค์ทรงกระทำในการเนรมิต เพราะฉะนั้นวันที่ 7 เนี่ยมันต่างกับวันอื่นๆนะครับ เป็นวันที่สำคัญมาก ในนี้บอกว่าพระเจ้าอวยพร แล้วก็ตั้งให้เป็นวันศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเป็นคนไทยก็เหมือนกับวันพระนะครับ วันพระนี่ คนไทยคนจีนมีวันพระนะครับ วันพระนี่ของพระธรรมคัมภีร์เนี่ยคือวันที่ 7 เนี่ยวันเสาร์เป็นวันพระ เป็นวันที่พระเจ้าอวยพรและตั้งไว้ให้เป็นวันศักดิ์สิทธิ์บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นวันเสาร์เนี่ยเป็นวันที่แตกต่างกับวันอื่นๆ จะเอาวันอื่นมาแทนวันเสาร์นั้นไม่ได้ เพราะวันเสาร์ในนี้ได้ระบุอย่างชัดเจนว่าพระเจ้าได้อวยพรและตั้งวันเสาร์ให้เป็นวันศักดิ์สิทธิ์ เราผู้ที่เป็น Seventh Day Adventist ก็ไปนมัสการพระเจ้าที่โบสถ์วันเสาร์นะครับ อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่อยากจะให้พี่น้องทุกท่านได้เรียนรู้นะครับ โอเคครับ วันนี้หัวข้อที่บอกว่าเดินไปกับพระธรรมคัมภีร์ เราก็มาหยุดตรงนี้นะครับ หยุดตรงนี้ก่อน แล้วก็คราวต่อไปเราก็จะเรียนรู้ศึกษาต่อๆ ไปอีกนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ